ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอูเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ ซึ่งชนิดของคำในภาษาไทยก็เราดำเนินการมาถึงตอนที่สามนะคะก็คือชนิดที่สามนั่นคือคำกริยานะคะ ซึ่งเป็นชนิดสุดท้ายที่เราจะได้เรียนกันในเรื่องชนิดของคำนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าคำกริยาเนี่ยจะเป็นคำที่มีลักษณะยังไงนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนกันในเรื่องของคำนามแล้วก็คำสรรพนามไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะในเรื่องของคำกริยา คำกริยานะคะลูกมันคืออ่าคือคำที่แสดงอาการของคน อาการของสัตว์ อาการของพืชแล้วก็สิ่งของนะคะอ่ายกตัวอย่างเช่นคำว่าบินอ่าบินเนี่ยก็เป็นคำที่แสดงอาการของนกว่านกเนี่ยมันกำลังบินอยู่นะอ่าก็คือปีกยาที่แสดงอาการของคนเหมือนกันนะคะ คำกริยานะคะลูกจะทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคนะคะ ยกตัวอย่างค่ะอ่าประโยคนี้เอเต้นอ่าคำว่าเต้นคำนี้นะคะก็จะเป็นคำกริยาซึ่งทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยค อ่าตัวอย่างที่สองพ่อกวาดขยะนะคะอ่าคำว่ากวาดคำนี้เป็นคำกริยาที่แสดงอาการของคนว่าเอาคนกำลังกวาดอยู่นะนะคะอ่ากวาดคำนี้เป็นคำกริยาจะทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำกริยาเพิ่มเติมกันนะคะ เช่น ครูยืนคำว่ายืนคำนี้ก็เป็นคำกริยา น้องนั่งอ่ะน้องคำนี้เป็นคำอะไรลูกเป็นคำสรรพนามคำว่านั่งคำนี้เป็นคำกริยาใช่ไหมคะ ฝนตกอ่าคำว่าตกตัวสีแดงคำนี้ก็เป็นคำกริยาที่แสดงอาการของฝนว่ามันกำลังตกอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมาประโยคนี้ค่ะ แม่ค้าขายผักอ่าคำว่าขายสีแดงคำนี้นะคะ ก็เป็นคำกริยาที่แสดงอาการของคนว่าคนเนี่ยกำลังขายผักอยู่นะอ่าน้องกินข้าวอ่าคำว่ากินคำนี้นะคะ ก็เป็นคำกริยาที่แสดงอาการของคนว่ากำลังกินอยู่นะคะอ่าฉันเห็นงูคำว่าเห็นก็เป็นคำกริยา พี่ชายของฉันเป็นทหารอ่าคำว่าเป็นก็เป็นคำกริยานะคะ พ่ออ่านหนังสือให้ลูกฟัง คำว่าอ่านคำนี้ก็เป็นคำกริยานะคะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะลูกคำกริยาเนี่ยมันคืออะไรอ่าคำกริยาเนี่ยมันก็ คือคำอะไรใครตอบได้ มันเป็นคำแบบไหนลูกอ่าคำกริยาเนี่ยมันก็จะเป็นคำที่จะทำหน้าที่ในการที่แสดงอาการของคนสัตว์สิ่งของต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างตามคำที่ครูอุยกมาให้ดูเลยนะคะ เช่นคำว่าบิน นอน เห็น ชอบ ตัด เหมือน คล้าย อาจ ต้อง เป็น วิ่ง เป็นต้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอ่าดูซิว่าใครจะตอบได้ว่า ให้นักเรียนช่วยกันตอบสิคะว่าคำไหนบ้างที่เป็นคำกริยา มีคำว่าเดิน กระทง ช้าง แล้วก็นอน คำไหนเอ่ยเป็นคำกริยา ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำว่าเดินใช่ไหมคะ ใช่ไหม อ่า เก่งมาก คำว่าเดินเนี่ยเป็นคำกริยา กระทงใช่ไหมคะ อ่า กระทง ไม่ใช่ ช้างก็ไม่ใช่ ส่วนคำที่ใช่คือคำว่านอนอ่าเพราะฉะนั้นในสี่คำนี้คำที่เป็นคำกริยาก็คือคำว่าเดินแล้วก็คำว่านอนนั่นเอง ทีนี้ให้เด็กๆลองมาดูแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันนะคะ ในที่จะครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะอ่าเรามีคำว่าตก คำว่าขัน คำว่าถล่ม คำว่าโค่น คำว่าวิ่งนะคะ ทั้งห้าคำนี้เนี่ยเป็นคำกริยาทั้งหมดเลยนะคะ ตกขันถล่มโค่นวิ่งเนี่ยเป็นคำกริยา เราลองมาเติมดูซิว่าอ่าเราจะเติมอันไหนให้มันเป็นประโยคที่มีใจความเหมาะสม ไก่อะไรเอ่ย ข้อหนึ่งไก่อะไรคะ ไก่ ขัน เก่งมากเลย ข้อสองเด็กอะไรคะ เด็กอะไรเอ่ย อ่า เด็กวิ่ง ใช่ไหมคะ ข้อที่สามต้นไม้อะไรเอ่ย ต้นไม้ถล่มหรือว่าต้นไม้โค่น ต้นไม้ทา อ่า ต้นไม้โค่น อ่า ข้อสี่ดิน ดินอะไรดีคะ ดินทา ลม เหลือข้อที่ห้าก็เป็นฝน ตกนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ประโยคที่ว่าไก่ขันเด็กวิ่งต้นไม้โค่นดินถล่ม อ่า ฝน ตก เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆพอที่จะเข้าใจคำกริยาเพิ่มขึ้นไหม อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ครูอูก็จะฝากในเรื่องของคำกริยาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ